สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เมื่อกี้เพื่อนๆไม่ยอมลงกันหรือคะ ไม่ยอมลงกันหรือคะ ตอนนี้ลงได้แล้ว ลงมา ลงมา <laughs> ผมจงลงนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไลฟ์กันนะคะ เดินไปนิดๆหน่อยๆนะเพื่อนๆเนาะ อ่ะ แล้วก็หมุนไปหมุนมากันเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เพิ่งออกมาจากโรงเรียนอนุบาลของน้องอันนี่นะคะ สีเหลืองๆนั่นนะคะ เพื่อนๆเดินมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินกลับร้านกันเหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้เราแวะชมวิวทิวทัศน์ชมหิมะกันไปนิดๆหน่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ชมต่อไปอีกหน่อยนึงแล้วกันนะคะเพื่อนๆ <sighs> ตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วนะคะ4 โมงเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าน้องอันนี่ไม่สบายนะคะ วันนี้คุณแม่ก็เลยต้องดูแลน้องอันนี่นะคะ แต่ว่าพอดีคุณครูเรียกไปพบวันนี้นะคะ ก็เลยคุยกันนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จพอดีเลยเพื่อนๆเสร็จพอดีเลยนะคะ ดูชมวิวทิวทัศน์กันไปเล่นๆกันละกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปนิดนึงดีไหม <laughs> เดินอ้อมไปนิดนึงดีไหม เพื่อนๆจะได้เขาเรียกว่าอะไรชมบรรยากาศไปด้วยเนาะเดี๋ยวดูหิมะกองนี้นะเพื่อนๆ ว้าว Stor Snow Mountain นะคะ Stor big big snow mountain นะคะอ่ะหมุนไปอีกหมุนไปอีกนะคะเพื่อนๆ มากันแล้วนะคะ มากันแล้วนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้านะจ๊ะ Here I'm in Sweden นะคะ เราก็ไลฟ์ไปนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ นิดหน่อยๆนะจ๊ะ เดินอ้อมนิดนึงเนาะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะได้ชมวิวนะคะ แบบกันเองกันเองที่สวีเดนนะจ๊ะ นะคะ แน่จริงมาเลย แน่จริงมาเลย <laughs> ตอนนี้แม่ว่างนะจ๊ะ แม่ว่างนะจ๊ะ นะคะ เดินกันไปเล่นๆนะเพื่อนๆเนาะ <sighs> นะคะ ก็ now I'm in Sweden my town name is Orsa นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเจอห้างสรรพสินค้าเล็กๆนะคะ ที่ชื่อว่า Coop Supermarket นะคะ Coop Supermarket ก็จะขายทุกอย่างเลยนะคะ ขายทุกอย่าง ตั้งแต่จิ้นสดจิ้นบดนะคะ ขนมปังนมทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ เหมือนเป็นตลาดเล็กๆเลยนะคะ ที่อยู่ในนั้นนะคะ ตรงหลังนู้นเป็นเขาเรียกอะไรอะโรงแรมนะคะ โรงแรม hotel Orsa Hotel นะคะ ชื่อเต็มเขาชื่อ Orsa Järnvägen นี่ก็อะไรประมาณนะคะ แล้วก็มีนะคะ We go round little bit. ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ โรงแรมเล็กๆนะคะ ริมทางรถไฟเนาะ หลบนะคะ หลบคนเมื่อกี้เนาะ This is Sweden นะคะ This is Sweden นะคะ My town is Orsa นะคะ อันนั้นร้านพิซซ่าเรียนะคะ พิซซ่า พิซซ่า restaurant นะคะ I'm fortsätta นะคะ Hi. Hi everybody. I'm in Sweden now and this is my town. The name is Orsa นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนจัตุรัสเล็กๆนะคะ จัตุรัสเล็กๆ square in my town จัตุรัสเล็กๆนะคะ เวลาเขามีอะไร ตรงนั้นเป็นห้องสมุดนะคะ library. This is library bibliothek นะคะ ของเอาไว้จัดกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ เขามีทำอะไรก็ไม่รู้เนาะ เกี่ยวกับศิลปะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่น สำหรับเด็กนะคะ หน้าร้อนจะคนเยอะเลย For many child come to lake, come to play here นะคะ นี่เป็นหินนะคะ หินของเมืองอูชานะคะ เขามาตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นคล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรอะ เมืองอูชานี่จะเป็นเมืองแห่งศิลปะนะคะ แล้วก็มีไวโอลิน inside นะคะ มีไวโอลินด้วยเนาะ ดูจากด้านนี้หรือเปล่า This is violin <laughs> เป็นไวโอลินนะคะ เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองแบบศิลปะ เมืองแห่งเสียงเพลงนะคะ เขาก็เลย นี่เป็นสัญลักษณ์บ้านเขานะคะ เขาก็เลยทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะคะ ตรงนี้ห้องสมุดนะคะ library อุ้ย เกือบลื่นนะคะ อันนี้ร้านอาหารเก่าเคยทำที่นี่นะคะ สนุกมากเลยนะคะ คนเยอะนะคะ หน้าฤดูร้อนซัมเมอร์จะคนเยอะมากเลยค่ะ เฮ้ย ไม่ได้ยินไง ใครบางคนมาตรงนั้น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้อมันยังมาเก่งขนาดเสื้อดำออยตอยเด้ Vem da? Vem kommer?
Mamma, jag hämtar dig.
Men du saknar mamma. <laughs> คิดถึงคุณแม่
Och jag såg dig.
อันนี้ Vi måste prata thai tillsammans คุณครูบอกมา รู้ไหม ว่าให้แม่พูดภาษาไทยกับลูก เพราะแม่ก็พูดไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ว่ะคุณครูบอก <laughs> คุณยายมาเมื่อกี้ทิ้งให้คุณยายดูนะคะ เพราะว่าเอาลูกไปด้วยไม่ได้นะคะ ป่ะ Vad ska du då อันนี้ Kan vi gå och lämna den lite นะลูก Mamma hämta dina
You can come hit ก่อน come here first.
ski ลูก ป่ะ
Det är kallt นะลูก
ไป skjutsa mormor först och sen vi går tillsammans นะลูกเนาะ
Det är kallt ลูกมัน come hit น่ะ หน้าแดงหมดน่ะ ไปเล่นเล็กภาคมาน่ะ
<laughs> เดี๋ยวท่างอแงเพื่อน
ไปแหละไปหาลูก
<laughs> แม่ไปก่อนเดี๋ยวน้องจะเอานี้ไปไว้มันนักก็แม่จะเอาไปอ๋อ ถ้าแม่แบกไปเดี๋ยวน้องจะอัน
แต่เอาลูกอยู่เมืองได้นะแม่เอามันไปพุ่นแล้วนะ
อะไรละละละ
ไปเล่นที่อันสถานที่เล่นแล้วนะเมินมาได้นะอันนี้อินเตอร์ลงทีดนะนี่ก็กู้
เออ หนาวมือหมดเลย งั้น vi ses นะยาย Vi ses นะยาย Vi går in นะฮะ โอเค
เดี๋ยวว่าหุ้นว่ะ
อ๋อ เออเขาปิด6 โมงเย็นนะคะ เข้าได้ โอเค อันนี้เดวิโมซา อันนี้ kan du gå in själv lite อ่ะ เดี๋ยว mamma gå in snart. Du tar bort dina kläderna, okej? Och vänta mamma inne här. น้องอันนี้จะเข้าไปเองก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไลฟ์กับเพื่อนๆอีกนิดหน่อยเนาะแล้วเราค่อยเข้าไปตามลูกไปก็ได้ มันเข้าไปก่อนน้องไลฟ์อยู่แป๊บหนึ่ง มาเป็นหยังมันเก่ง Ta bort din kläderna ลูก เก่งมากเลยนะคะน้องอันนี่ คุณครูบอกว่าต้องให้น้องอันนี่หัดทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปยอมมากนะคะ เพราะเด็กต้องหัดทำอะไรเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ <sighs> ไม่รู้ว่ามันไลฟ์ได้นิดหน่อยหรือเปล่า เดี๋ยวแม่ปิดเสียงดีกว่าเนาะ Eller kan mamma stänga? Ta bort bitte då.
น้อยนี่ชอบมาห้องสมุดนะคะ Vill du ha den? Vill du ha den?
Jag vill bli blinka där.
Vill du blinka också?
Ja.
Jag måste tycka någonting här. Okej. โอเคนะ เดี๋ยวลาไปก่อน เดี๋ยวกัน เราไลฟ์อันใหม่ดีกว่าเนาะ
Titta.
Hej då กัน.